สวัสดีจ้ะทุกคน ปลานึ่งใครๆก็ทำเป็นใช่ไหม เบื่อละกับปลานึ่งซีอิ๊ว ลองมาทำปลานึ่งเต้าเจี้ยวกันดีกว่า มาจ้ะ มาดูวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมมีอะไรมั่ง อันดับแรกที่เราต้องเตรียมก็มีโกจิเบอรี่ สามกรัม กระเทียมซอย สามกรัม ขิงซอย สามกรัม ขิงซอยที่เป็นยาวๆอย่างนี้ สามกรัม หอมแดง สี่กรัม แล้วก็ผักชีของเราเอาไว้โรยหน้าจ้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทับทิมของเรา บั้งบนตัวเนื้อปลาแบบนี้นะคะ นี่ บั้งเอาไว้แบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยจ้ะ วิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาของเราหอมอร่อยกว่าเดิม เพราะว่าเครื่องปรุงจะเข้าไปในเนื้อปลาง่ายได้ง่ายๆ ตอนนี้เรามาจัดจานกันเลย เอาขิงซอยลงไปเลย ตามมาด้วยหอมแดง อย่าใส่หมดนะคะ ใส่นิดเดียวก่อน แล้วก็กระเทียมซอย ใส่ลงไปนิดนึง เหลือเอาไว้ แล้วก็เอาเนื้อปลาวางไว้บนนั้น พอหลังจากน้ำร้อนของเราเดือดแล้ว นี่ ใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานึ่งปลากันเลย สามนาทีก็พอ นึ่งไว้ สามนาทีก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุงกัน เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยเหล้าจีน สองช้อนโต๊ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอเค พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เรามาเตรียมปลาของเราได้เลย เพราะว่า สามนาทีผ่านไปแล้ว นำเครื่องปรุงทุกอย่างที่เราเตรียมมาเมื่อตะกี้ใส่ลงไปได้เลยจ้ะ เริ่มจากโกจิเบอรี่ กระเทียม ขิงซอย หอมแดงใส่ลงไปให้หมดเลย ตามมาด้วยน้ำซอสที่เราเตรียมเมื่อตะกี้ราดลงไปเลยจ้า ก็บอกเลยนะ สูตรนี้อร่อยมาก เนื้อปลาก็นุ่มแสนนุ่ม หลังจากนั้นเราก็นึ่งอีกทีนึง อีก หก นาทีก็ได้แล้วจ้า โอเค หก นาทีผ่านไปแล้ว ปลาเราก็สุกดีแล้ว เราก็ใส่ผักชีลงไปเลย เพื่อความสวยงาม โอเค สูตรของเราวันนี้ก็ง่ายแสนง่ายลองทำตามดูนะคะ อร่อยอย่าบอกใครทีเดียวล่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย
Mwah.